สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิซจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูอัญชันมะนาวโซดา ทำง่ายสีสวยต้นทุนน้อยมาก วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างนะคะ อันแรกก็จะเป็นโซดาใช้อะไรก็ได้นะ แต่ชอบใช้หรอกเพราะลูกค้าเคยบอกว่ามันซ่ากว่า ส่วนอัญชันใครมีอัญชันหลังบ้านคือสบายเลยนะจ๊ะ ไม่มีก็ไปซื้อมาแพ็คนี้เนี่ย ห้าสิบ กรัมอยู่ที่ สามสิบ บาทก็แล้วแต่ราคาแต่ละท้องที่นะคะ แต่ถ้าเราปลูกเองเนี่ยก็จะตัดต้นทุนของอัญชันออกไปได้เลย มะนาวใครอยากใช้มะนาวแท้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ลี่ใช้ผงมะนาวของคนอ แนะนำว่าเป็นยี่ห้อคนอจะใกล้เคียงแล้วก็คล้ายมะนาวจริงที่สุดนะคะ น้ำเชื่อมใครขยันต้มเองเลย ใครขี้เกียจหรือไม่มีเวลาก็ใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผลได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำร้อนอีกอย่างหนึ่งเอาไว้สกัดอัญชัน ครบแล้วไปทำกันเลย เริ่มจากแก้ว สิบสอง ออนซ์ก่อนนะคะ ใช้อัญชันแห้ง หนึ่ง ช้อนชาหรือว่าประมาณ สิบ ดอกอัญชันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้อัญชันสดเนี่ยสีเขาจะสวยแล้วก็เข้มกว่า ไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เอาแบบว่าประมาณ แปดถึงสิบ ดอกแก้ว สิบแปด ออนซ์ ก็ใช้ประมาณ สิบห้า ดอกค่ะ อันนี้เราจะแช่อัญชันเอาไว้เลยนะคะ สีเขาจะได้เข้มๆ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใช้ประมาณ ยี่สิบ ดอก ทำไมต้องใช้เยอะ คือแบบว่าเวลาที่เราขายจริงเราไม่มีเวลาแช่นานนะคะ สาม นาทีนี่ก็คือว่านานแล้วนะ ลูกค้าจะมองหน้านะคะ เราก็เลยต้องใช้ปริมาณเยอะแทน น้ำร้อนใช้ประมาณ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์แก้ว สิบแปด ออนซ์ น้ำร้อนอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แช่เอาไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็ต้องกดอัญชันให้เขาจมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าอัญชันแห้งเขาจะมีน้ำหนักเบามาก ถ้าเกิดว่าเราไม่กดอัญชันลงไปเขาจะไม่ยอมซึมนะคะ ก็จะลอยอยู่อย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องขยี้แรงนะคะ เอาแค่กดๆให้จมน้ำพอ เพราะว่าถ้าเกิดขยี้นานไปเขาจะมีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะแก้ว สิบสอง ออนซ์ เราใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบ มิลลิลิตร ถามว่าทำไมไม่ใช้น้ำตาล มันละลายยากในโซดาค่ะ เปิดโซดา Rock Mountain ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าเขาซ่านานจริงๆค่ะ เทโซดาที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สำหรับทำเมนูนี้เนี่ยนะ สามแก้วเนี่ยโซดาขวดเดียวยังเหลือเลย เสียงโซดาสะใจมาก ต่อที่ผงมะนาวคนอค่ะ ใส่ หนึ่ง ช้อนชาก็พอสำหรับแก้วเล็กนะคะ เทน้ำเชื่อมลงไปผสมได้เลย อันนี้เราจะทำแบบ ทรีโทน นะคะ คนผงมะนาวน้ำเชื่อมและโซดาให้ละลายเข้ากันค่ะ คนอเนี่ยเขาจะละลายง่าย ลี่ใช้กระชอนอันเล็กกรองน้ำอัญชัน แต่ถ้าใครไม่มีใช้ถุงกรองได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีจะใช้ช้อนตักดอกอัญชันขึ้นมาเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้น้ำอัญชันที่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว สิบสอง ออนซ์ อัดแน่นๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แยกชั้นแบบสวยงามค่ะ เทน้ำอัญชัน ห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่แก้วค่อยๆราดเบาๆนะคะ เขาจะได้แยกชั้นออกเป็นสวยงาม แต่แบบนี้เขาจะแยกแค่สองชั้นนะ ถ้าเราอยากได้ three tone ก็ให้เราปิดฝาก่อนค่ะ จากนั้นก็เติมโซดา top ข้างบนอีกเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ นอกจากจะช่วยเพิ่มความซ่าให้กับแก้วนี้แล้วนะคะ จะช่วยให้เขาแยกออกเป็นสามชั้นแบบนี้ด้วยค่ะ สวยน่ากินมากๆแก้ว สิบแปด ออนซ์ กรองน้ำอัญชันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เขย่าเขย่าให้น้ำออกนิดนึง จากนั้นก็มาเตรียมโซดาที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร น้ำเชื่อมแก้ว สิบแปด ออนซ์ใส่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ผงมะนาวคนอใส่ที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง หรือถ้าไม่ชอบเปรี้ยวมากใส่ช้อนชาเดียวก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดีตักน้ำแข็งเต็มแก้ว สิบแปด ออนซ์ แก้วนี้เราจะทำแค่ two tone นะคะ ก็คือแยก สอง ชั้น กดอัดน้ำแข็งให้แน่นๆ แล้วเทน้ำอัญชัน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ราดลงไปข้างบน ค่อยๆเทนะจ๊ะ ใจเย็นๆค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ให้เต็มแก้ว แค่นี้เราก็ได้อัญชันมะนาวโซดา two tone สีสวยมาก ปิดฝาจ้า เอาไปขายได้แล้วต้นทุนแก้วนี้ หก บาทกว่าๆเองค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กรองน้ำอัญชันให้ได้ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร ถึง เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใครจะใช้ช้อนกดดอกอัญชันนิดนึงเพื่อช่วยให้เขาคายน้ำออกมาก็ได้แต่อย่าบี้แรงนะคะ เดี๋ยวจะเหม็น เทน้ำเชื่อม สี่สิบ มิลลิลิตร แก้วนี้เราจะเทใส่น้ำอัญชันเลยนะคะ เราจะทำเป็นอัญชันอยู่ข้างล่างค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดี ส่วนด้านบนเตรียมน้ำโซดาที่ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะผงมะนาวคนอ สอง ช้อนชา ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากเนี่ยตักแบบพูนๆช้อนได้เลยค่ะ คนผงมะนาวให้ละลายเข้ากับโซดาดีก่อนนะคะ เทน้ำอัญชัน แปดสิบ มิลลิลิตร ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วค่ะ กดอัดแน่นๆด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ค่อยแยกชั้นค่ะ เทน้ำมะนาวโซดาที่เตรียมไว้ราดด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อส่วนที่เป็นมะนาวเขาไปโดนกับอัญชันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะคะเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาค่ะ เสิร์ฟได้แก้วนี้ต้นทุนประมาณ เจ็ด บาทกว่าๆนะคะ แต่ถ้าเกิด detail โดยละเอียดไปดูท้ายคลิปค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง สาม แก้วที่นี้เราก็จะมาชิมความแตกต่างให้ดูนะจ๊ะ ทำแบบแก้ว สิบสอง ออนซ์ นอกจากสวยแล้วอร่อยที่สุดเลยค่ะ เนื่องจากเรามี top โซดาเอาไว้ข้างบนเวลากินเนี่ยเขาจะมีความซ่ามากที่สุดในบรรดาทั้ง สาม แก้วเลยนะคะ ดูดไปคำแรกจะได้รสชาติแบบเปรี้ยวหวานและความซ่าของโซดาที่แบบว่าชื่นใจมากๆเลย จากนั้นพอแก้ว สิบแปด ออนซ์ แก้วนี้คือกินยากที่สุดนะคะ เพราะว่าแยกชั้นแบบชัดเจนมาก เวลาคนเนี่ยต้องคนนานกว่าแก้วอื่นๆนะจ๊ะ ถึงจะได้รสชาติกลมกล่อม ความเปรี้ยวความหวานยังอยู่ แต่ว่าความซ่าเนี่ยจะน้อยกว่าแก้ว สิบสอง ออนซ์อันเมื่อกี้ค่ะ และแก้วที่กินง่ายสุดคือ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ คนแป๊บเดียวก็เข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ เนื่องจากว่าส่วนผสมเขาไม่ค่อยแยกชั้นกันมากค่ะความซ่าสูสีกับแก้วเล็กเลยนะ เพราะว่าเรามีการท็อปปิ้งโซดาเพิ่มทีหลังด้วยนิดนึง ปรับสูตรได้ตามสะดวกเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนวิธีไหนก็เอาไปทำกันตามความถนัดได้เลยค่ะ พามาดูต้นทุนกันเล็กน้อยนะคะสำหรับอัญชันลี่คิดจากห่อละ ห้าสิบ กรัม ราคา สามสิบ บาท หนึ่ง ช้อนชาหรือว่าประมาณ สิบ ดอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม ก็คือไม่ถึง หนึ่ง กรัมนะคะ แต่แก้ว ยี่สิบสอง เนี่ยเราใช้ ยี่สิบ ดอกนะคะ เพิ่มอีกเท่าตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กรัมค่ะ ทั้งนี้บ้านใครใช้อัญชันสดนะคะ ตัดต้นทุนตรงนี้ออกไปเลยค่ะน้ำเชื่อมคำนวณจากมิตรผลสำเร็จรูปนะคะ ต้นทุน สามสิบแปด บาท แปดร้อย กรัม ผงมะนาวคิดจากราคาของแมคโครค่ะ สี่ร้อย กรัม ถุงละ แปดสิบห้า บาท โซดาร็อกคิดจากราคาขวดละ แปด บาทนะคะ แต่จริงๆถ้าเราซื้อแบบเป็นลังใหญ่ๆ ยี่สิบสี่ ขวดอย่างนั้นอาจจะถูกกว่านะคะ ถ้าซื้อลังใหญ่ต้นทุนจะตกอยู่แค่ขวดละ หกจุดแปดแปด บาทเองค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย